สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับอ่าวันนี้ เอ่อทางร้านจะทำการใส่เบาะแค็บนะครับรถ Ford Ranger Next Gen ตัวใหม่ นะครับปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ปี สองพัน เท่าไหร่นะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับนี่ นะครับยังป้ายแดงอยู่นะครับคันนี้ Ford ตัวใหม่ Next Gen นะครับ เอ๊ะถ้าคน ใส่ หุ้มเบาะใส่เบาะแคปแล้วจะเป็นยังไงนี่นะครับหลังจากที่เราทำการถอดถอดก็ไม่ยากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เวลาถอดก็แค่ดึงกิ๊บออกมาแค่นั้นเองนะฮะถอดมาตัวนี้ดึงออกมาดึงพอดึงเสร็จแล้วมันก็โล่งๆแบบนี้เราจะทำการใส่เบาะแคปนะครับ นะใส่เบาะแคปนี่เบาะแคปของเราจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปแต่ก่อนที่เราจะใส่เบาะแคปเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับก็มีสว่าน เนี่ยฐานหนึ่งตัวนะน็อตนี่ก็จะมีให้นะฮะสกรูนะครับนี่ไว้สำหรับยิงสี่ตัวแล้วก็นี่นะฮะสำหรับล็อกขาอีกสองตัวเราจะทำการเจาะนะครับเจาะก่อนเลยนะครับคือจะเจาะอย่างนี้เราใช้สว่าน นะครับเนี่ยเจาะออกมาตรงตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะง่ายๆเนี่ย นะครับตรงนี้จะมีรูอยู่เราก็จะเจาะตรงนี้นะครับโดยใช้ตัวนี้เจาะ นะฮะเจาะเจาะเจาะหมุนไปอย่างเงี้ยมันจะเข้ายากนิดหนึ่งนะครับรถฟอร์ดอ่าเราเจาะสองข้างซ้ายขวานะครับ ฝั่งโน้นด้วย ซ้ายขวานะครับ นะค่อยๆเจาะลงไปนะครับพอหลังจากเจาะเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเห็นรู นะฮะเพื่อจะเกี่ยวใส่แล้วครับมีหนึ่ง สองสามสี่นี่นะฮะรูตามตำแหน่งรูตรงนั้นนะจะมาตรงกับรูนี้นะครับ นี่นะครับผมถ่ายให้ดูนะเห็นเห็นเหล็กนี่ไหมครับอ่าเหล็กตัวนี้เราก็ดันออกมานิดนึงนะฮะให้มันหงายขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเราบางทีมันก็โรงงานก็หนีบสั้นเกินไปนะฮะแบนเกินไปแล้วก็หาอะไรงัดขึ้นมาให้มันแหลมขึ้นนะครับนี่คือฟองน้ำฉีดนะฮะแล้วก็เป็นตัวพิงแล้วก็แยกส่วนอีกส่วนหนึ่งตัวนั่งนะครับอ่ะเราจะทำการใส่กันนะครับนี่ก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากข้างหลังเราถอดแล้วแล้วก็ตัวนี้ใส่นะฮะวิธีสังเกตนะครับเราก็เห็นขาเหล็กตรงนี้นะฮะเราก็ดัดลงมานิดนึงนะฮะเพื่อให้กับตรงกับรูนี้ นะฮะก่อนใส่นะครับก่อนใส่เนี่ยเนี่ยฮะเห็นตำแหน่งไหมครับ รูนี้เข้ากับรูนี้นะฮะรูนี้เข้ากับรูนี้นะครับตำแหน่งสี่สี่อันนะฮะใส่คนเดียวก็ได้ใส่ข้างหนึ่งข้างใดให้เข้าก่อนเนี่ยกดเข้าไปอย่างนี้ นี่กดเข้าไปอย่างนี้ นะแล้วก็กดนี่ใช้ตรงนี้กดเข้าไปเพื่อหาตำแหน่งแล้วก็ตบลง นี่ นะฮะตบลงแล้วลองดึงดูว่ามันเข้าครบทุกตัวไหมนะ นะฮะถ้าอ่ะเข้าแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะยิงสกรูยึดแล้วครับซ้ายขวา นี่ตัวนี้จะมีแหวนนะครับแหวนรองอันนี้ก็เป็นตัวเจาะ เหล็กนะครับเราเจาะไว้แล้วนะครับแล้วเราเอาตัวนี้เจาะตามข้อสำคัญคือต้องเจาะก่อนนะครับนะฮะ เจาะก่อนอ่ะเราจะใส่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เราทำสองฝั่งนะครับอ่าดูจากฝั่งนี้ นะครับให้ดูนะครับนะ ยิงเข้าไปเลยครับ ยิงเข้าไปตรง อ่าเนี่ยครับ และนี่เราก็ปิด นะฮะปิดเหมือนเดิมหมดทุกอย่างง่ายๆนะครับแต่เวลาทำนี่รถฟอร์ดเนี่ยเหล็กมันหนานะครับฉะนั้นต้องเจาะก่อนนะครับเจาะนะฮะเจาะโดยใช้ตัวนำถ้าไม่มีตัวนำเนี่ยมันเสียน็อตสกรูตัวนี้มันเสียนะครับเราก็ต้องใช้สกรูตัวเล็กนะเขาเรียกว่าตัวเกลียวปล่อยนี่นะครับเจาะนะครับเสร็จแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วก็ใส่ตัว นั่ง นี่ครับตัวนั่ง นะ ตัวนั่งเนี่ยนะครับเวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราต้องทำสองข้างเนี่ยให้ซ้ายขวาเนี่ยให้มันตรงกันก่อนนะครับเราใส่เข้าไปปุ๊บนะ นี่นะครับให้ตรงนี้เข้าพอดี นะครับรถคันนี้เนี่ยนี่ตอนนี้เราใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะดูตำแหน่งคร่าวๆนะครับอันนี้ใส่แล้วถอดจะเลยมีรอยนะครับนะเราก็เอามาเหลี่ยมนี้ต้องให้เท่ากันนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ยิงสกรูยึด สกรูที่เรามาเหลืออีกสี่ตัวมาฮะที่มาในกล่องนะครับเราก็ยิงไปซ้ายขวาและตรงกลางอีกสองนะครับ เอาขาเนี่ยดันดันมานิดนึงนะครับดันมานะครับแล้วก็ ยิงสกรูยึดลงไป นะครับ นี่เป็นงานเอกลักษณ์เฉพาะของ CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ แต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันเราใช้เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะทั้งตัวพิงตัวนั่งเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็อย่างนี้อันนี้เราตรงนี้เป็นบานพับนะครับเพื่อจะเปิดเครื่องมือจากหลังมาหน้านะครับเสร็จแล้วเวลาเราเอาเครื่องมือเราก็ต้องเปิดตัวนี้ขึ้นมาดูนะครับ เนี่ยอย่างนี้หมุนเข้าไปใช้งานได้ปกตินะครับสองข้างซ้ายขวาอ่าฝั่งนู้นก็เปิดได้ นะครับเนี่ยเปิดได้ดูนะครับ นี่ใช้แรงนิดนึงแล้วก็เปิดเอาของยกขึ้นนี่ครับเห็นไหมฮะแล้วก็ใส่กลับคืน นะครับล็อกให้ดีนะฮะอย่ากระชากนะครับถ้ากระชากบางคนไม่เข้าใจนะมาถึงไม่ได้หมุนตัวนี้กระชากก็พลาสติกตรงนี้มันจะเสียหมดนะครับต้องค่อยๆดูนัง อ่าเสร็จแล้วก็ปิดงับลงไป อืมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยใส่เบาะแคปนะงานง่ายๆของ Ford ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม Next Gen นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะ เอ่อใส่เบาะหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับงั้นคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับยังไงสนใจสินค้านะครับติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ดนะครับหรือว่า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงโรงงานนะครับจอดรถสะดวกสบายนะฮะพื้นที่กว้างขวางนะครับนี่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ